ดูดวงวันนี้สามราศีนี้ เมษ กันย์ มังกร อ่านแล้วลงมือจัดการทันที ไม่ปล่อยดวงนำชีวิต เมษอ่านดวงเสร็จก็รีบล็อกปฏิทิน เคลียร์งานยากก่อน เปิดแชทบอกทีมว่าเช้าขอโฟกัส เดี๋ยวตอบรวบช่วงบ่าย กันย์ อ่านแล้วนั่งติ๊ก checklist ใหม่ ไล่เรียงงานจากเร่งด่วนไปละเอียด จัดไฟล์ตั้งชื่อให้หาเจอง่าย เพื่อผิดพลาดก็เตรียมแผนสำรองไว้ มังกร เจอคำเตือนเรื่องการใช้จ่ายก็ตั้งสติ โอนส่วนออมก่อน กำหนดงบกินอยู่ทั้งวัน แล้วปิดแอปช็อปไม่ให้ใจสั่น บอกนิสัยแต่ละราศีทุกวัน กดติดตามไว้ ตรงไหม เม้นมาหน่อย ดูดวงวันนี้สามราศีนี้ สิงห์ มีน พิจิก อ่านแล้วคึก ชวนเพื่อนคุย วางแผน เดินหน้าต่อทันที สิงห์ อ่านแล้วหัวเราะเบาๆ โพสต์แซวตัวเองในสตอรี่ ชวนเพื่อนนัดข้าวมื้อเย็น บอกวันนี้อยากเติมพลังคน มีน อ่านแล้วก็ส่งลิงก์ให้เพื่อนทั้งแก๊ง พร้อมแนบเพลงปลอบใจ ใครเครียดทักมาหาได้นะ เดี๋ยวรับฟังแบบเต็มเวลา พิจิก อ่านเงียบๆ แล้วเก็บเข้ากระเป๋าคิด นัดคุยงานช่วงที่ตัวเองนิ่งสุด ตั้งสคริปต์คำถามไว้ล่วงหน้า แล้วคุมเกมคุยอย่างใจเย็น บอกนิสัยแต่ละราศีทุกวัน กดติดตามไว้ ตรงไหม เม้นมาหน่อย ดูดวงวันนี้สามราศีนี้ ตุลย์ ธนู กรกฎ ชั่งน้ำหนัก ลุยงาน และใส่ใจครอบครัวพร้อมกันจริง ๆ วันนี้ ตุลย์ เปิดหลายแหล่งฟังแล้วเทียบเหตุผล จดข้อดีข้อเสีย สรุปเป็นทางปลอดภัยกับทางท้าทาย ก่อนเลือกแบบที่บาลานซ์ชีวิตสุด ธนู อ่านแล้วคึกคึก หาที่นั่งโล่งๆ แวะคาเฟ่ใหม่ เปิดแล็ปท็อปลงมือทำโปรเจกต์ ใช้วันนี้เป็นข้ออ้างชวนเพื่อนไปลุย กรกฎ อ่านแล้วคิดถึงบ้าน โทรหาแม่ตั้งแต่เช้า ถามอยากกินอะไร เลิกงานสั่งวัตถุดิบผ่านแอป กลับไปทำกับข้าวด้วยกัน บอกนิสัยแต่ละราศีทุกวัน กดติดตามไว้ ตรงไหม เม้นมาหน่อย ดูดวงวันนี้สามราศีนี้ เมถุน พฤษภ กุมภ์ หัวไว ลงมือแก้ เช็คแผนสำรองไว้เสมอตลอดวัน เมถุน อ่านแล้วโยนมุกในกลุ่มแชทก่อน จากนั้นแยกงานเป็นก้อนเล็กๆ สลับทำทีละก้อน เพื่อแผนสำรองอีกชุด เพื่อเจอเหตุการณ์ไม่คาดคิด พฤษภอ่านแล้วตั้งใจดูแลตัวเอง เลือกเมนูง่ายแต่ดีต่อร่างกาย แวะตลาดซื้อของสด กลับบ้านทำข้าวกล่องไว้วันถัดไป กุมภ์ อ่านแล้วทดลองจัดตารางแบบใหม่ ตั้งระบบเตือนงานในมือถือ ใช้เทคนิคโฟกัสทีละช่วง แล้วปิดการแจ้งเตือนที่รบกวน บอกนิสัยแต่ละราศีทุกวัน